สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวหน่อยนะครับ มาลัยน้องอุ๋งอิงนะครับ ตาเอ๋ตื่นแล้วเหรอครับ ตามหาแมวน้อย มาจ่อเบิ่งไรเห็นแต่นอน
เห็นบ่อยู่อันอยู่หน้าเว
ก็บอกให้ไปนอนเอนอนเอ
เห็นอยู่หน้าเวทีบ่
เห็นอยู่แวบแวบ
แต่ว่าทุกคนอยู่ทั้งเวทีบ้านงามงามดิ
สวย หน้าเวทีสวย ออร่าจับ
แต่งหน้า แต่งหน้าฟ้าก็สวยมากเลยนะ
เออ สวย
แล้วพูดมาเสียงดัง
บอกไปนอนออกแอร์ก็บอกไปนอน
แจ็คอยู่ใส่แล้วสูงขนาด
วันนี้พี่ชายให้กำลังใจหนึ่งร้อยบาทนะครับโอนมาให้ให้กำลังใจคนบ้านพ่อเด็กคาผู้ละป๋องก่อนนะ <laughs>
คนฝากมาให้บอก
แม่มันฝากมาให้แล้วก็ของน้องโจอี้นะครับ
ขอบคุณนะครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ของโจอี้นะครับเพื่อนบ้านข้าไปเป็นทหารเพื่อนว่าเขาให้ได้อัน
ขอบคุณพี่นะพี่ยังก่อน
จ้าเพิ่นมาบอกนะล่ะผู้เพิ่นมาให้หลอดก้อนนั่นที่ห้าร้อยนะ
ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณนะครับ
เพิ่นก็บ่บอกชื่อเนาะเขาก็บ่รู้
บินแล้วไปจากเมืองไทย
อุ้ย ติลิกสิทธิ์บอกว่าเพลงนี้
จินตลาได้ล่ะ
อุ้ยหมู่บ้านถ่ายคลิปอันหมอลำสิงโล่งติดขีดเหลือง คนเบิงสามหมื่นหก <laughs> ติดขีดเหลืองเออบ่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้อะไรเลย
เรีย
ก็เลยอ๋อ
ขีดเหลืองนี่มันเป็นแต่
เอฟซีน้องอุ๋งอิงเข้ามาปึ้มแบบครั้งเดียวเลย ก็เอ้า
แต่ว่าผู้ใดถ่ายคลิปตอนนั้นน่ะขึ้นหลายแฮง
เออตกใจมากแต่ว่ากระสูนออกมานาบ่ได้ดอกน้องมานายืนยงคงที่ <laughs> คนเบิ่งหาลอยกับหาลอยซ้ำเก่า <laughs>
เออ แมนอยู่อันนี้แมนอยู่
เอาแม่แม่เพิ่นมาให้เขามากำลังใจเพิ่นว่าแวะมาเยี่ยมแวะมาแวะมาให้กำลังใจนะครับแล้วก็ให้เขามาหลายๆนะครับ เมื่อกี้ก็เข้ามาแซวอยู่ในไลฟ์อยู่ เห็นไลฟ์สด แต่ไม่เห็นน้องมานาหรอกเห็นแต่น้องอัน
ได้สดไว้
เห็นแต่น้องหน้ายู่
ฮะ
<laughs> เห็นแต่น้องหน้ายู่นี่ <laughs> โอ้ยสูมันพับได้ป่ะนะ
มันพับได้
พับเบิงเป็นญาติแอดดี้ป่ะนี่
โอ้ยว้าวบา
<laughs> มื้อนี้น้ำเหลืองจำปาสีต้นนะครับจะได้เบิ่งอ่ากุมารหน่อยอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้อง
มือนี้จะปาที่ต้นที่มือนี่
จำปาสีต้นนะครับบ่เป็นสังทองสีต้นดอก <laughs> จำปาครับวันนี้จำปา
จำปาบ่
เน้นเท่าคือสาก็โมวะ เล่นอะไรไม่ได้เลย มันขึ้น สามจี เลยเด้
สายกันบนนั้นล่ะ
โอ้แต่ว่าของคุณนายน่ะอยู่ข้างๆนั่นอุ้ยของเพิ่นเร็วขนาดเบิ่งอันนั้นอันนี้ได้เซย
เอียงก่อน
ของคุณนายขาปั่นนั่น อะไรวะ ก็แต่มอน
อันนี้จากแม่อะไรนะเนี่ย
จากพี่ชายอะไรไม่รู้ <laughs> พี่ชายอะไรไม่รู้
สิขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถามซื้อเพิ่นอยู่
สิขอบคุณ
จะถามซื้อถามเสียงเรียงน้ำอยู่ ไม่เขาหยิบมาเกินวะนั่นไม่ให้เศร้าบาทมาจาก
บเรียง
หนึ่งสองสามเออครบอยู่ กำลังใจเล็กๆน้อยๆ
หลายอยู่ปกติบ่ได้ติปเลยนะเวทีนั่นขั้นบ่แม่น
<laughs>
ขั้นตอนฟ้อนบ่ได้ขั้นตอนเอ้ยตอนเต้นบ่เคยได้เลยเพราะว่าเต้นอยู่ที่สองแถวสองเนาะ
เขาเต้นอยู่แถวสองคนนะไพ่สิมามองเฮา
แถวสองนางงาม
ตอน
แถวแรกน่ะหนามันน่ะ
ตอนฟ้อนจังได้จังได้แน่ บ่มีหยังเว้าเว้ยนอกจาก อกหัก
อกหักยังอีกอกหักยังอีกโอ้อกหักเสมอหลาย โอ้ย
ให้ให้เบิ่งแล้วนี่หันกล้องมานี่สิให้ให้เบิ่งเลย
ไปเป็นทหารกับสิอกหักอีกบ่วันนี้
อีหลีแล้ว
อกหักว่าไดได้หนูอยู่หันนั่น
เป็นนะคะ
อกหักคือวิ่งนะลูก
วิ่ง
วิดพื้นร้อยครั้งนะ
มาเลยประหยัด
เอาเอาโอ้ยสิตีขีดเหลืองจะเฮ็ดจะเฮ็ด
อ่าอ่าอ่า
<laughs> มึงว่าเขาคิดว่ามันจะสีลามันเลยตีขีดเหลือง
โอ้แม่อันนั้นมันสุดสุดมันสุดมันสั่นแล้วปลามันโป่มันเห็น
บอกแมนบ่วะ
เออ
เบิ่งพระเอกเนี่ย
ฮะ
เราเบิ่งพระเอกเนี่ย
เออนั่นแหละ เมื่อวานเพื่อนอันนี้ไลฟ์โพดบ่ก็เลยว่าเอ้าก็งงผู้อื่นก็ทายเขาติดบ่ว่าบ่ได้ย่างไปถาม บ่ได้ไปถามอันอีกาเบิ่งว่าของเราติดบ่เราก็ทายคือกันเมื่อวาน นั่งกุมหัวเลยเซ็งเลย
ยังก่อน
นั่งกุมขมับเลยเมื่อวานเซ็งแฮง
เวลาคนเมืองหลายเราก็จะได้
เปิดรายได้ปุ๊บติดขีดเหลืองปั๊บอ่า ท่านไม่สามารถรับรายได้จากโฆษณามันวะ เพิ่นบอกแนวนี้เลย ไฮซ่อนมาแก่ไฮซ่อนกับเฮ็ดบ่ได้ สวรรค์มันไม่ได้ติดลิขสิทธิ์อะไรนะไม่ได้ติดอะไรเลยพะนะ แต่ว่ามันขึ้นบอกสงสัยจะเป็นนั่นน่ะละ โป๊เปื่อยนั่นแหละ โอ๊ยไปรอก่อน
รอใส่อีก
ข้างนอก มันร้อนในนี้มันร้อนมันพัดลมมันตัวเดียวมันหันใส่แต่คนเดียวดูสิ
<laughs>
มันไม่หันใส่แต่ผู้เดียวเม
อันใจมานานมานานหนาวเนาะ
มาพัดลม
เขาไปถ่ายคลิป
เดี๋ยวนั่นจะมองไปน้ำกันในรอบนี้เด้อจ้าขอบพระคุณอะไรด้วยกันแล้วกัน อีกรอบละกันจ้า เอาดอกดอกยาวอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหนามัน ชายา น้ำตาหนา อยากกันมาก็ยับเข้ามา ยังมา เอาอันนี้มันเป็นอย่างมันอย่างยาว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 เฮ้ยยาวยาวยาวพวกผู้บ่าว วันน้ำกันสันติสันในงานในงานใส่กันวันนี้นะเวทียังหาน้ำฟ้าที่พัดเจอเจนะน้องออกใจยังไงยังไงยังไงนะช่วยเด้อเด้อช่วยเด้อเด้อเด้อช่วยเด้อ อีกรอบแล้วกันจ้า ดอกดอกยาวอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหนามันโลกต้อง ชายาน้ำฟ้าหนา อยากขาดกันมาก็ยอมเข้ามา น้องฟ้า พิเศษพิเศษผู้บ่าวที่หลายใจ